ปาดพูนะ โอ้พูนะพูนะ ปาดโถ พูนะ ปาดโถ พูนะ โอ้ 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 โอ้กัดกัดกัดโอ้ต่อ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 
เอ้าบ่าวอุดรหน้าเจ้าไปถึกหยังอ่ะ
ต่อต่อย
โดนแล้วบ่
ผึ้งต่อยนี่
อีหยังต่อยเจ้าก่อนนะ
ต่อต่อยนี่
โดนแล้วบ่
ผึ้งต่อยนี่แหม
นั่น สรุปแล้วอีหยังตอดเจ้า
ต่อต่อยนี่แหม
เอาอีกที
ต่อต่อย
โดนแล้วบ่
ผึ้งต่อยแหม
เฮ้ยเว้าวนไปวนมาสรุปจักเป็นหยังตอด เขาคือว่าเจ้าไปหาผึ้ง
ข่อยเล่นตามบทบ่ต่อต่อยเด้ ก็ต้องต่อยนำเพิ่นตัวเนาะ
สรุปแล้วผึ้งหรือต่อต่อยเจ้าเนี่ย
ต่อต่อยบทมันมานั่น
โอ้ยเว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่ จักผึ้งจักต่อต่อยเว้ย ข่อยละปวดหัวนำ
มาสร้างว่าเว้ย